สวัสดีครับนานาวันนี้ก็มาที่หมายเกาะพงเพชรนะครับ อยู่แถวๆเกือบบางปะหันนะครับนี่ครับ
อะไรอะ
บรรยากาศ
เออก็บอกแล้วว่ามันไม่เหมือน
สุดยอดครับ
เรียนบอกว่ามันไม่
ตอนนี้ก็กำลังทำเบ็ดอยู่นะครับเดี๋ยวจะลงเบ็ดอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวไงไปชมกันครับ
เนี่ยเอาเกงน้องมาเลยน่ะ เกงข้างในเลยเนี่ย
ลง YouTube เหรอ
อันนี้เหยื่ออะไรครับ
มาควิด
มะขวิดนะครับ นี่ครับ
อุ้ยบัง
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าได้กี่ตัวนะครับ
เฮ้ยอาจจะปล่อยมา
โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
ไม่หลุด โอ้
ใหญ่ได้มั้ย
มันดึงเลยเมื่อกี้เฮ้ยใหญ่เว้ย ไม่ได้เสียดายว่ะ
โดนแล้วครับ
ไม่ต้องสะบัดแรงอ่ะ
เอามีตัวมา ตัวแรกครับตัวแรก
โอ้โหครับมาแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับ
เอาว่ะเอาว่ะ
บัง
จังหวะนี้เอาอีกแล้ว
โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว
ถูกไว้ถูกไว้ผมตลอด
เกมหาย
มะขวิดปะเนี่ย โอ้โหกินดีจัด
เออมันปิดกิน
โอ้โหมาอีกหนึ่งครับ
เฮ้ยจริงๆไม่เอา
ไหนขอชมหน้าหน่อยครับ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ
ฟังเอา
มาอีกโดนอีกหนึ่งครับ โดนไหม โดนปะ โอ้โห
ไม่แด้ครับ
จบ โดนปะเพื่อน โอ้โหเป็นไง
หักนะ
ไซส์
ครับ
สุดยอดเลยเพื่อนรัก
ไม่โอ้ย ไอเกมไลน์แมน
<laughs> น่าจะอยู่ไง โอ้โหกินดีจังวะ
เฮ้ย
โอ้โหมาอีกครับมาอีกหนึ่งแต้มครับ
ครับหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัวครับ
โอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับใต้สะพานนะครับโอ้โหกินดีจัด
เก็บแต้มไว้ครับเอาต้องขึ้นกระชังนะกลับบ้าน
วันนี้เอามากี่คันครับเนี่ย
ครับผม
<laughs>
ตกจริงๆคันเดียว
โอเคครับแล้ว เดี๋ยวไปดูคลิป โอ้ยเหี้ย ถ่ายแทบไม่ทันนะครับ ติดไหมครับ
เด็กๆมีตัวดิ
เมียเห็นไหมเนี่ยดูบุหรี่อะ ฮะ
โอ้ พี่เอาคลิปนี้ทีนะ
โอ้โห
ไปรับแขกครับ
สวยๆเลยครับ โอเคครับนาๆตอนนี้ก็ เงียบเลยครับ เงียบมาสักพักแล้วครับ ไปไหนมา เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ เงียบ โอ้ยเป็นไงบ้างครับ ปลาไม่กินเลยอะ เพื่อนเพื่อน เพื่อน เงียบไหมครับ เพื่อนไหนพูดกันเงียบเปล่า ก็
ตัวใหญ่
โอ้โห
สองตัวเลยตังเร็วเร็ว
จัดดิจัดดิ สวยๆเพื่อนจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
สุดยอด
วัววัวเอาวัวดิ โอ้คู่เลยเนี่ย
ดูชมหน้าคนนกเลยครับ
แม่กับลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
รักเลยอ่ะ
โอ้เป็นไงบ้างเพื่อนความรู้สึก
สุดยอดเลยครับพี่น้องแม่งตาเนี่ย
ขอดูไซส์หน่อยครับ
ไม่ตารักเลยปอน
ตัวบุ้มบุ้มเลย
ตารักว่ะผมไม่ได้ว่ะ ตึงคันนู้นไง